บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน ผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบห้าเดือนธันวาคม ในหัวข้อเรื่อง ฉันเป็นพระหัตถ์ของพระองค์ และพระวจนะของพระเจ้า ที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสอง ข้อสิบสองถึงข้อยี่สิบเอ็ด นะครับ พระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสอง ข้อสิบสองถึงข้อยี่สิบเอ็ด ก็ได้ปรากฏเรื่องราว และเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ถึงกายนั้นเป็นกายเดียว ก็ยังมีอวัยวะหลายส่วน และอวัยวะเหล่านั้น แม้จะมีหลายส่วน ก็ยังเป็นกายเดียวกันฉันใด พระคริสต์ก็ทรงเป็นฉันนั้น เพราะว่า ถึงเราจะเป็นพวกยิว หรือพวกกรีกเป็นทาสหรือมิใช่ทาสก็ตาม เราทั้งหลาย ได้รับบัพติศมาโดยพระวิญญาณองค์เดียวเข้าเป็นกายเดียวกัน และพระวิญญาณองค์เดียวนั้นซาบซ่านอยู่ เพราะว่า ร่างกายมิได้ประกอบด้วยอวัยวะเดียว แต่ด้วยหลายอวัยวะ ถ้าเท้าจะพูดว่า เพราะข้าพเจ้ามิได้เป็นมือ ข้าพเจ้าจึงไม่ได้เป็นอวัยวะของร่างกายนั้น เท้าจะไม่เป็นอวัยวะของร่างกายเพราะเหตุนั้นก็หามิได้ ถ้าหูจะพูดว่า เพราะข้าพเจ้ามิได้เป็นตาข้าพเจ้าจึงมิได้เป็นอวัยวะของร่างกายนั้น การพูดเช่นนั้น จะทำให้หูไม่เป็นอวัยวะของร่างกายก็หามิได้ ถ้าอวัยวะทั้งหมดในร่างกายเป็นตา การได้ยินจะอยู่ที่ไหน ถ้าทั้งร่างกายเป็นหูการดมกลิ่นจะอยู่ที่ไหน แต่พระเจ้าได้ทรงตั้งอวัยวะไว้ในร่างกายตามชอบพระทัยของพระองค์ ถ้าอวัยวะทั้งหมดเป็นอวัยวะเดียว ร่างกายจะมีที่ไหน ความจริงมีอวัยวะหลายอย่าง แต่ก็ยังมีร่างกายเดียวกัน และตาจะว่าแก่มือว่า ข้าพเจ้าไม่ต้องการเจ้าก็ไม่ได้หรือศีรษะจะว่าแก่เท้าว่าข้าพเจ้าไม่ต้องการเจ้าก็ไม่ได้ คุณผู้ฟังครับ เจียให้เซีย ได้สูญเสียการมองเห็นในปี สองพัน และส่วนเพื่อนของเขา เจีย บนฉี ได้สูญเสียแขนเมื่อตอนยังเด็ก แต่ทั้งคู่ก็มีทางออกให้กับความพิการนี้ ผมเป็นมือของเขาและเขาก็เป็นตาให้กับผม ให้เซียกล่าว พวกเขาเปลี่ยนแปลงหมู่บ้านที่พวกเขาอยู่ในประเทศจีนร่วมกัน คุณผู้ฟังครับ ตั้งแต่ปี สองพันสอง ทั้งคู่มีแผนปรับปรุงที่ดินร้างใกล้บ้าน ในทุกวันให้เซียจะขึ้นขี่หลังของ เวินฉี เพื่อที่จะข้ามแม่น้ำไปยังที่ดินนั้น และเวินฉีก็จะยื่นเสียมให้กับให้เจียด้วยเท้า ก่อนที่ให้เซีย จะเสียบถังน้ำเข้ากับไม้ที่อยู่ระหว่างแก้มและไหล่ของเวินฉี ในขณะที่คนหนึ่งขุดและอีกคนหนึ่งก็รดน้ำ ถึงเวลานี้ทั้งสองคนก็ปลูกต้นไม้ไปมากกว่าหมื่นต้น ให้เซียได้กล่าวว่าเมื่อทำงานร่วมกัน เราไม่รู้สึกถึงความพิการเลย เราเป็นทีมเดียวกัน คุณผู้ฟังครับ อัครทูตเปาโลนะครับได้เปรียบคริสตจักรเป็นร่างกาย แต่ละส่วนต้องการกันและกันเพื่อจะทำหน้าที่ ถ้าทั้งคริสตจักรเป็นตา จะไม่มีการได้ยิน ถ้าทั้งหมดเป็นหู ก็จะไม่ได้รับกลิ่น นะครับ เปาโลได้กล่าวว่า ตาจะว่าแก่มือว่าข้าพเจ้าไม่ต้องการเจ้าก็ไม่ได้ เราแต่ละคนก็มีบทบาทในคริสตจักรต่างกันไปตามของประทานฝ่ายวิญญาณที่เรามีนะครับ เช่นเดียวกับเจียให้เซีย และเจียเวินฉี เมื่อเราได้ผนึกกำลังกัน เราจะสามารถนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่โลกนะครับ คุณผู้ฟังครับ ชายสองคนผนึกกำลังกันเพื่อปรับปรุงที่ดินร้าง ช่างเป็นภาพการทำงานของคริสตจักรอย่างแท้จริง คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดใคร่ครวญเพิ่มเติมดูนะครับว่า ตามของประทานฝ่ายวิญญาณที่มีนั้น คุณมีหน้าที่อะไรในพระกายของพระคริสต์ และคุณจะร่วมกับผู้อื่น ในการทำให้แผนการของพระเจ้าบรรลุผลได้อย่างไรบ้าง และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับ ช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงสถิตในฟ้าสวรรค์ พระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์ ที่ทรงมอบของประทานฝ่ายวิญญาณให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย และวางข้าพระองค์ไว้ในบทบาทที่พระกายนี้ต้องการ ขอพระองค์ทรงนำ ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายทำตามบทบาทหน้าที่ตามของประทาน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ อธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ หรือมีข้อสงสัยบางประการติดต่อมายังทีมงานของเราได้ผ่านช่องทางดังนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมาก กรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสามารถสอบถามเพิ่มเติมนะครับผ่านหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวัน ผมสันทัดพร้อมทีมงานถือโอกาสลากันไปก่อนพบกันใหม่กับรายการในวันต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร สวัสดีครับ
มีบางสิ่งที่เราอาจไม่เหมือนความแตกต่างที่ตรงข้ามกัน เปลี่ยนเอาคำว่าเธอและฉันมารวมเป็นคำว่าเรา พระเยซูผูกพันให้เรารักร่วมทางเดินเป็นพี่น้องกัน เพื่อจะนำแผ่นดินสวรรค์ไปถึงผู้คนมากมายต่างกันแค่ไหน แต่ไม่แยกกันอย่าให้ขวากน้ำทำเราแยกทางถ้าใครผิดพลั้งช่วยกันตักเตือนเสริมสร้างทอมใจฟังกันและกัน ต่างกันแค่ไหนแต่ไปด้วยกันจับมือเอาไว้ไม่ให้เหินห่าง ขอพระองค์เป็นศูนย์กลางต่างกันแค่ไหนไม่แตกแยกกัน ขอพระองค์ผูกพันให้เรารักให้อภัยซึ่งกันและกัน โลกจะกลายเป็นดังสวรรค์เมื่อเรารวมเป็นหนึ่งเดียวต่างกันแค่ไหน แต่ไม่แยกกัน อย่าให้ขวากน้ำทำเราแยกทางถ้าใครผิดพลั้งช่วยกันตักเตือนเสริมสร้างทอมใจฟังกันและกัน ต่างกันแแค่ไหนแต่ไปด้วยกัน จับมือเอาไว้ไม่ให้เหินห่าง ขอพระองค์เป็นศูนย์กลางต่างกันแค่ไหนไม่แตกแยกกัน ต่างกันแค่ไหนแต่ไม่แยกกัน อย่าให้ขวากน้ำทำเราแยกทางถ้าใครผิดพลั้งช่วยกันตักเตือนเสริมสร้างทำใจฟังกันและกัน ต่างกันแค่ไหนแต่ไปด้วยกัน จับมือเอาไว้ไม่ให้เหินห่าง ขอพระองค์เป็นศูนย์กลางต่างกันแค่ไหนไม่แตกแยกกัน ขอพระองค์เป็นศูนย์กลางต่างกันแค่ไหนไม่แตกแยกกัน